ครับผมเบิ่งรายละเอียดงัวกันเลยครับ ไปงัวกินหญ้านำข้างทางครับพี่น้องเอ้ย บ่มีหญ้าอึดหญ้าครับ นี่ครับ แม่ความสูง 135 บวกลบครับพี่น้องเด้อ งัวลูกแรกได้สด ลูกสาวงามครับ ลำใหญ่ลำยาวดี แดงเข้มเม็ดบักขามครับ ได้เครื่องดำเครื่องโบดครับลูกสาว ถ้าแม่ได้เครื่องดำแดงเครื่องอมเด้อครับ เอา ลดราคาพี่น้องเด้อ 14,500 ครับ ส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับ เดี๋ยว แข้งขาดีเล็บดี รับประกันแข้งขาให้ 15 มื้อครับพี่น้อง เบิ่งลูกสาวลำยาว เขาเจ้าถามแยกอยู่ครับ ผมบ่อยากแยกครับ มันสิบ่แล้วบ่จบครับ ลูกสาว 5-6 เดือนนี่งามครับ ครับ งามๆ โอ้ ลูกหลอดเด้อครับ ลูกพ่อหลอดเด้อครับ บ่รู้ว่าพ่อใดครับ <coughs> นี่ครับ กินหญ้าดีอยู่ งัวอึดหญ้าพี่น้องเอ้ย อยากจ่อยจักหน่อย ตามสภาพมันล่ะครับ ถ้าไปเจอหญ้าถือหญ้ามันก็สิเป็นตัวใหม่ครับพี่น้องเด้อ นั่นล่ะ อ้วนมาขาย 2-3 หมื่น โอ้ย ถ้าขายตัวลูกก็ได้แล้ว คุ้มแล้วครับพี่น้อง แยกลูกก็ 7-8 พันแล้วเดี๋ยวนี้ คันสิแยก บ่อยากแยกมันบ่แล้วครับพี่น้อง อันไปนำกันเลี้ยงตัวสัตว์ กินนมอยู่ อาจจะมีเสียงรถเสียงหยังเข้าเยอะครับ เพราะว่าท้ายข้างถนนนะ รถแล่นเนาะ นี่ครับ เบิ่งรถครับ โอ้ย อ้วนมาก เป็นตัวหน่อยนะมันสดดิ เป็นต้นซาดพี่น้อง บ่ได้มีหยังหลาย เอาไปครับ 14,500 เด้อครับ นี่พร้อมส่ง ส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับ ครับ หูข้างขวาก็มีสอยจักหน้อยครับ ถืกลวดหนามครับ นั่นละ ตามนี้ล่ะครับ นมดี นมซีบ่มีติ่ง หางก็เลยขอเขาลงมาอยู่ครับ ดามดีอยู่ครับ บ่เขินดอกครับ นั่นล่ะ ลูกสาวนี่นะครับ อีหลีว่ะ เรื่องน้ำแต้มลางย้อนโอนโตนพี่น้อง งามกว่าอีหลีเลย แดงเข้ม แดงช้ำแดงใหม่ดีครับพี่น้อง หูดำเต็มใบเลยเด้อครับ ครับผม ครับ ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้แหละครับผมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ครับผมครับ